สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์รักของคุณ มาดูกันซิว่าความรักการงานการเงินชีวิตโดยรวมๆหนึ่งถึงสิบหก พฤศจิกายนนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไร มากันที่ราศีกันค่ะกัน มากันที่ราศีกัน เป็นการดูดวงแบบ general reading คือดวงทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณ <laughs> นะจ๊ะ โอเคไหมโดยเป็นแค่ลายโดยเป็นบันเทิง โดยเป็นขำๆดูเพราะว่าไม่มีอะไรจะโดประมาณนั้นนะจ๊ะ มากัน เรามาดูกันว่าชีวิตคุณมันเป็นไปในทิศทางใดบ้างนะจ๊ะ ขอพลังงานหลักของคุณก่อน สี่ดาบเป็นอะไร เป็นอะไรกันจ๋า เป็นอะไรคะ นอนนิ่งๆเลย ไม่สบายหรือเปล่า มีเกณฑ์ของการเจ็บป่วยนอนล้มหมอนนอนเสืออุ้ยมีความรักด้วย Two of Cups อ่ะ มี Two of Cups ขึ้นมาด้วยอ่ะ เออ เออ เหนื่อยเนาะ เหนื่อย ห้าดาบไปทะเลาะใครเข้ามาเนี่ย <laughs> ไพ่เหมือนราศีอะไรวะ ราศีกุมเมื่อกี้ เมื่อกี้มีราศีกุมมีห้าดาบเหมือนกัน ไพ่ไปทะเลาะกับใครเข้ามา ทะเลาะกับตัวเองเหรอ อารมณ์ประมาณนั้นเลยทีเดียว King of Cup ว้าว ทำไมไพ่อาจารย์ใช้ไพ่คนละชุดนะจ๊ะ ทำไมมาแนวแนวเดียวกันเลยอะ King ผู้นั่งเฉยนั่นน่ะ King ผู้นิ่งเฉย นิ่งไป นิ่งไป กันนิ่งไป ไปบวชแล้ว โอ้ มีความสุขกับครอบครัวดีนี่นะ อ่ะ ไพ่ของคุณค่ะ ดูการงานการเงินชีวิตโดยรวมๆก่อนนะ ระวังการไม่สบายล้มหมอนนอนเสื่ออยู่ๆก็ ไม่สบายขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับแบบช่วงนี้เป็นอาการของอยากพักกายพักใจพักความรู้สึก เบรกพักทุกอย่าง ฟื้นฟูพลังงานจิตใจ ความรักมันทิ่มแทงหัวใจเหรอจ๊ะหนูจ๋า คือความรักนั้นก็นั่งถือดาบอยู่แบบนี้น่ะ เออ อยากได้ความรักแต่ไม่ตามหา อยากได้อะไรไม่ลงมือทำก็นั่งนอนนิ่งๆเฉยๆอยู่นี่แหละสี่ดาบคือการเงียบๆนิ่งๆ สถานการณ์ไม่ค่อยดี ความตึงเครียดทางอารมณ์ ต้องควรหยุดฟื้นฟูร่างกายและจิตใจหน่อยนะจ๊ะ ความวุ่นวายสับสนประดังประเดขึ้นมา หลายๆอย่างทบทวนตัวเองดีๆ นะจ๊ะว่าเราจะทำยังไงต่อไประวังการติดโควิดด้วย ระวังแบบอยู่ๆก็ไม่สบายเข้าโรงพยาบาลแบบนั้นน่ะ ให้ระวังไว้นะจ๊ะ การงานยังเหนื่อยเหนื่อยขยันเนาะขยันน่ะ ขยันทนเก่ง ขยันแต่แบบก็มีปัญหาและอุปสรรคให้คุณต้องตามแก้ไข แล้วก็มีคนก็พยายามจะเลื่อยขาเก้าอี้อยู่เรื่อยๆอ่ะ คนที่แบบถ้าดูดูโดดเด่นเกินไปเก่งเกินไปก็มีคนรอบข้างที่เขาออกอาการหมั่นไส้เราอ่ะ มันก็มีคนรักเป็นร้อยคนเกลียดเป็นล้าน อารมณ์เนี้ยแหละ อืม King of Swords อดีตที่ผ่านมาถือดาบนะนั่งถือดาบนะนั่งถืออยู่นั่นนะดาบอ่ะฟันได้ยังฟันได้ยังนั่งนิ่งๆอยู่บนบัลลังก์ของคุณ King ถือดาบ King ถือถ้วยค่ะ ลักษณะแบบนั้น การได้ร่วมงานกับคนอายุน้อยกว่าแล้วก็ให้ระวังมีเกณฑ์ของการทะเลาะกับผู้ร่วมงานอาจจะเป็นผู้ร่วมงานเจ้านายลูกน้องบริวารบุตรบริวารทะเลาะกับใครก็ได้จากอารมณ์ที่ไม่ค่อยดีไม่คงที่สักเท่าไหร่ถึงแม้จะพยายาม balance ความรู้สึก balance จิตใจยังไงก็ตามแต่มันก็ยังทุกข์ใจอยู่ประมาณนั้นในเรื่องของความรักเหรอในเรื่องของความรัก คือมีความรู้สึกว่ามันมีอะไรที่ไม่เข้าอกเข้าใจกันมีอะไรที่ค้างค่ะทิศทางความรักไม่ราบรื่นรักกัน Two of Cups รักเขา รักเราเราสองคนรักกัน รักไม่เข้าใจกันหรือเปล่ารักแล้วทะเลาะกันทำไมมีเกณฑ์ของการทะเลาะกับคนรักนะมีเกณฑ์ของการทะเลาะแล้วก็แยกย้ายต่างคนต่างไปอารมณ์นั้นความรักของคุณยังมีปัญหาและอุปสรรคอยู่มากมายวางลงก็ไม่ได้แต่คุณจะเก่งตรงที่คุณสามารถ balance จิตใจ balance ความรู้สึกได้คุณเป็นคนเก่งในการควบคุมตัวเองนิ่งเก่งนะเป็นคนที่นิ่งเก่งทนเก่งรอเก่งอะไรอย่างเงี้ยรออะไรรออะไรที่มันจะขยับเขยื้อนแต่ตัวเองไม่ทำนะตัวเองไม่ทำอะไรหรอกรอทน มีเกณฑ์ของการได้อยู่กับครอบครัวค่ะมีเกณฑ์ของการเดินทาง ไปเที่ยวกินอาหารร่วมกันหรือการวางแผนสำหรับครอบครัวคุณเป็นคนรักครอบครัวทีเดียวนะ นะจ๊ะบางคนมีลูกสองคนแล้วด้วยเออประมาณนั้นแต่มีความรักมีลูกสองคน ก็ยังมีความรักที่คนที่เข้ามาจิตใจของคุณก็หวั่นไหวกับใครที่เข้ามาพอสมควรอะไรประมาณนั้นแต่รักนะรักครอบครัวรักลูกอะไรอย่างเงี้ยรักอืมบางคนนะจ๊ะ มีเกณฑ์ของการทะเลาะกันแล้วจบจากบางสิ่งบางอย่างจบจากความรักเก่าๆจบกัน อาจจะได้กลับมาพูดมาคุยปรับความเข้าใจไหมมันมองดูไม่เห็นเลยเพราะว่าในความรักเนี่ยมันมีปัญหาอุปสรรคที่คุณก็รู้เขาก็รู้ในบางคนถ้าคุณเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วนะความรักของคุณก็ มันเป็นความรักเหรอมันไม่เป็นความรักมั้งคุณหวั่นไหวกับคนอื่นมีโลกใบที่สองหรือเปล่า เออ เหนื่อยอะความรักเหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยที่จะทำอะไรอาจจะเป็นเรื่องกุ้มกุ้มเบื่อเบื่ออยากอยากสร้างระยะห่างแบบ คือเราก็กลับมาอยู่บนที่ของเราเขาก็ไปอยู่ในที่ของเขาไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันแล้วนิ่งเฉยไปแล้วแต่ลืมเขาไม่ลงลืมไม่ลงจริงๆ อารมณ์นี้ นางรักเขา King of Cup ทำพรันได้แต่ทำใจค่ะทำใจ ทำใจปรับ balance กลับไม่ได้ไปไม่ถึงสเตรนอดทนได้แต่ทำใจอดทนอยู่ในพื้นที่ของตัวเองและรอคอยรอคอยอะไรรอคอยเขามาทักรอคอยเขามาง้อรอคอยเขานำความรักมาให้เหรอรอปะกันรอปะ <laughs> อาจารย์ไม่ได้มีประเด็นกับกันนะ <laughs> อาจารย์ไม่ได้มีประเด็นกับการเห็นไพ่แล้วต้องขยี้เห็นไพ่แล้วถ้าเห็นไพ่แบบนี้ไม่ขยี้ไม่ได้แล้วล่ะ <laughs> อาการของคุณคือการกลับก็ไม่ได้ไปก็ไม่ถึงแต่การกลับไม่ได้ไปไม่ถึงของคุณมันเป็นใจของคุณแต่การกระทำของคุณน่ะมันไม่บังเกิดไม่บังเกิดอะไรเลยคุณเป็นคนชอบอยู่นิ่งๆกันเนี่ยเป็นราศีที่แบบ มีความเหงาเป็นเจ้าเรือนแล้วมีความคิดมากคิดมากคิดเยอะคิดนานคิดเองเออเองเราไม่ทำอะไรคิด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 แต่ไม่ลงมือทำเพราะความกลัวเกินไปเพราะความฉลาดเกินไปก็ได้เพราะความแบบอยู่นิ่งๆอย่างนี้แหละฉันจะควบคุมตัวฉันเองบางครั้งคุณมีโรคส่วนตัวสูงมากนะคะ มีเกณฑ์ของใครบางคนที่เขาเคยเป็นครอบครัวกับคุณมาก่อนคนทำที่คนที่ทำให้คุณต้องเจ็บปวดสิบดาบอยู่ตรงเนี้ยคุณไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเหรอขอให้เขากลับมาเหรอใช่ปะขอให้เขากลับมาง้อคุณอาจจะไม่ง้อเขาแน่ๆแต่ถ้าเขาง้อคุณคุณก็หยวนอะไรอารมณ์เนี้ย นะคะอยากให้เขากลับมาคุณเจ็บคุณลืมเขาไม่ลงแต่คุณจะไม่ทำอะไรทั้งนั้นด้วยคุณจะอยู่เจ็บๆแบบเนี้ยฉันจะทนกับความเจ็บปวดของฉันแบบเนี้ยฉันจะทนสถานการณ์ของฉันแบบเนี้ยฉันจะไม่พูดอะไรของฉันแบบเนี้ยจะทำไมฉันล่ะทำไมทำไม <laughs> เอ่อ ทนไปเก่งทนเก่งรอเก่งรอไปอืมคุณอาจจะดีลกับราศีธนูค่ะราศีสิงห์ราศี พฤษภอืม อะไรอีก ดาวพระราศีเมษคุณเป็นคนที่แบบรักของคุณอาจจะเป็นรักต่างวัยก็ได้ระยะทางเป็นส่วนสำคัญหนึ่งระยะทางสองความเข้าใจสามการไม่พูดไม่จากันนี่แหละปัญหาหลักคือการไม่ติดต่อสื่อสารไม่พูดไม่จาต่างคนต่างเข้าใจเขาเข้าใจไปแบบของเขาคุณเข้าใจในแบบของคุณเพราะไม่มีการสื่อสารไม่มีการพูดไม่มีการอธิบายไม่มีการคุยกันเลยมันก็นอนนิ่งๆอยู่แบบนี้คุณคิดว่าคุณมีพลังแห่งการ control คุณต้องการเอาชนะความสัมพันธ์นี้ค่ะคุณเอาชนะความสัมพันธ์ด้วยการ control เองในความสัมพันธ์ใดๆก็ตามที่คุณมีไว้ในมือคุณต้องสามารถควบคุมและ control ได้ถ้าคุณ control ไม่ได้คุณก็ไม่เอาก็รอไปก็นั่งแบบนั้นน่ะคือคุณจะให้ใครเขาปรับตัวเข้าหาคุณจะทำตามอย่างที่คุณต้องการนั้นก็คงเป็นไปได้ยากถ้าคุณเองไม่ปรับตัวเองหรือปรับตัวเองเพื่อเข้าหาคนอื่นแต่คุณจะเป็นตัวของตัวเองแบบนี้ฉันจะเป็นของฉันแบบนี้ นั่งไปนั่งแบบนี้ไปเลย <laughs> โอเคไหมอ่ะ ไปกันที่ คนที่คุณรักค่ะ นั่งอยู่บนบัลลังก์ค่ะอยู่บนนั้นแหละอยู่บนหอคอยงาช้างนั่นแหละนั่งไปกันไม่ต้องไปสนใจใครรักเขาชอบใครก็ไม่ต้องไปสนนั่งอยู่บนนั้นแหละ เหมือนจะเหมือนจะโกรธแค้นอะไรกันซะอย่างนั้นอ่ะมากันที่คนที่คุณรักกันชีวิตเขาเป็นไง ชีวิตเขาเป็นไง สี่เหรียญค่ะ เก้าสิบสิบเหรียญโอ้คนนี้อาจเป็นพ่อไม้แม่ไม้ single mom single dad ก็ได้ The High Priestess โอ้เป็นคนหน้าตาดีเป็นคนมีเสน่ห์ในเรือนกายมีตัวเลือกมี choice เยอะแต่คุณก็ทำเขาเจ็บมากนะเจ็บสามดาบมารักไม่เจ็บเขายังคงคิดถึงเขายังคงเครียดสมองเขายังมีคุณอยู่ถึงแม้มันจะห่างไกลกันถึงแม้ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันแล้วความรู้สึกของเขายังรักคุณอยู่แต่เขาไม่ทำอะไรเหมือนกันเขาก็เก็บกอดคุณไม่กอดเขาเขากอดตัวเองได้นะจ๊ะโอเคไหม The Sun ปาดชีวิตเขามีความสุขค่ะ The Sun เขามีความสุขเขาไม่มีคุณเขามีความสุขค่ะ <laughs> อาจารย์ไม่ได้ขยี้นะจริงอาจารย์ไม่ได้ขยี้คุณอาจจะดีลกับคนที่เขามีชื่อเสียงเป็นยูทูบเบอร์นักร้องนักดนตรีหรือเขามีความโดดเด่นมีชื่อเสียงในการทำงานงานการเขาประสบความสำเร็จไปไหนใครยกมือไหว้ไปไหนใครรู้จักอารมณ์นั้น The Sun เขามีความสุขในการงานการเงินชีวิตโดยรวมๆใช่ถึงแม้มันจะทุกข์บ้างสุขบ้างแต่เขาก็มีความสุขและมี choice มาให้เลือกเพียบถึงแม้ใจเขาจะเจ็บอยู่บ้างแต่เขาก็มีความสุขโอเคปะ เก้าถ้วย รักครั้งนี้อาจจะเป็นหญิงรักหญิงชายรักชายเก้าถ้วยคือคนที่มีความรักที่คนที่มีเสน่ห์คนเข้าหาเยอะรักตัวเองเป็นถ้าในเมื่อการที่อยู่ในความสัมพันธ์คุณไม่รักเขาเขาก็รักตัวเองเป็นค่ะคนนี้รู้จักที่จะปรับตัวรู้จักที่จริงๆเขาเนี่ยคนมีคนเข้าหาเยอะเสน่ห์แรงทีเดียวนะจะบอกให้เลยเป็นที่ต้องการของตลาดมากหน้าด้วยหน้าตาด้วยโปรไฟล์ด้วยเสน่ห์ที่ดึงดูดใจ เย้ายวนใจมากบอกให้เลยคนเข้าหาเขาเยอะแต่เขาช่างเลือก อืม ใจร้อนคุณอาจจะคบเด็กก็ได้คุณอาจจะแก่กว่าเขาหรือเขาเด็กกว่าคุณเอ้ยคุณอาจจะแก่กว่าเขาแล้วเขาเด็กหรือคุณเด็กกว่าเขาแล้วเขาแก่กว่าคุณก็ได้หรือบางคนเป็นผู้ใหญ่นิสัยเด็กๆเขาใจร้อนยอมหักไม่ยอมงอคนนี้ถ้าคุณคิดจะคุมคนนี้คุมยากค่ะจริงถ้าคุณจะคุมคนนี้ด้วยการที่คุณจะทำนิ่งๆเฉยๆไม่ทักไม่ทายทำให้เขารักแล้วจากไปประมาณเนี้ยเขาก็ให้คุณจากนะจริงเขามีศักดิ์ศรีและเขาเป็นคนที่ถ้าอะไรไม่ชัดเจนไม่ชัดเจนแจ่มแจ้งอะไรที่ไม่ได้ดั่งใจเขา เขาก็พร้อมที่จะไม่เอาทั้งๆที่เขารักคุณถ้าคุณจะเอาชนะคนคนนี้ได้ต้องเอาชนะได้ด้วยใจรักเท่านั้นค่ะถ้าคุณจะควบคุม control นิ่งๆเฉยๆยิงๆอะไรแบบเนี้ยไม่มีทางชนะเขาได้บอกเลย คุณไม่สามารถเอาชนะเขาได้ถ้าคุณบอกว่าที่ผ่านมาคุณสามารถควบคุมและ control ในความสัมพันธ์ของคุณทุกคนให้อยู่ในการ balance ของคุณได้นั้นกับคนนี้ยกเว้นไว้หนึ่งคนค่ะ โอเคไหม คุณอาจจะดีลกับธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก หนึ่งถึงสิบหกนี้ค่ะความสัมพันธ์ของคุณจะไปในทิศทางใดคะ ความรักจะมีการขยับเขยื้อนไหมมันจะเป็นในทิศทางใด The Sun ห้าเหรียญความรักที่ไม่เท่าเทียมค่ะ อยู่ก็ไม่ดูแลเวลาจากไปก็คิดถึง The Moon คุณจะมีความหงุดหงิดในหัวใจมีความหงุดหงิดมีความกังวลมีความหวั่นไหวใจมีความไม่แน่ใจมีความเครียด หงุดหงิดมากๆพยายามโฟกัสงานเงินชีวิตตัวเอง แต่เอาธรรมะเข้าข่ม ไปสวดมนต์ไปไหว้พระไปขอพรอยู่นิ่งๆใช้เวลาเยียวยาทุกอย่างค่ะ โฟกัสงานจริงๆโฟกัสงานโฟกัสเงินความรักที่เป็นความลับอยู่ในใจค่ะเก็บไว้ ไม่แน่ใจในสิ่งที่คุณเลือกคุณกำลังไม่แน่ใจในสิ่งที่คุณเลือกไม่ว่าคุณเลือกอะไรลงไปแล้วนะคุณเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าคุณเลือกถูกไหมหรือในการที่คุณนิ่งคุณเฉยคุณไม่คุณไม่แสดงอาการหรืออะไรหรือในสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณทำคุณไม่แน่ใจว่าสิ่งที่คุณทำนั้นถูกต้องไหมคุณเริ่มไม่แน่ใจเกิดความรังเลเกิดความสงสัยในตัวเองว่าสิ่งที่เราทำแบบนี้มันถูกต้องแล้วหรือยังมันดีแล้วหรือยังหรือถ้าคุณไปเลือกคนอื่นหรือจริงๆคนมีคนเข้ามาเยอะแต่คุณไม่แน่ใจในการที่คุณจะเลือกเขา อารมณ์ประมาณนี้อืม เขาคิดยังไงกับคุณกัน เขาคิดยังไงกับคุณคะ คนที่คุณรักเนี่ย ใครสักคนถ้าคุณมีคนหลายๆคนในความสัมพันธ์มันจะมีคนเดียว the number one ในใจที่คุณมันเป็นที่หนึ่งในใจคุณอะ เป็นที่หนึ่ง ไหนมาดูซิคุณคิดยังไงกับเขาคะ Page of Wands สิบดาบ สามดาบ แปดไม้เท้า หนึ่งไม้เท้า Strength คุณอาจจะดีลกับสิงห์ถามว่าเขาคิดยังไงกับคุณเขาบอกคุณทำเขาเจ็บสิบดาบเลย คุณทำเขาเจ็บเสียใจผิดหวังร้องไห้คุณนำบุคคลที่สามเข้ามาในความสัมพันธ์คุณไม่ได้มีเขาคนเดียว คุณ นำคนอื่นเข้ามาเขารู้ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้สิ่งที่คุณทำเขารู้หมดทุกอย่างแหละเพียงแต่เขาจะพูดออกมาหรือไม่พูดออกมาเท่านั้นไม่ว่าคุณจะหมกเม็ดอะไรไว้นั่นเขารู้และเขาเองเขาก็ปรับตัวและก็ไปโฟกัสกับงานกับเงินกับชีวิตที่ก้าวหน้าเขากำลังไปอยู่กับชีวิตของเขากับงานมุ่งมั่นกับการทำงานอดทนเพื่อวันข้างหน้าในความสำเร็จนะจ๊ะ เขาจะ take action ไหมคะ เขาจะ take action ไหม Two of Pentacles ค่ะ Temperance คุณอาจจะดีลกับธนูค่ะ Ace of Cup ค่ะ มีคนมาจีบเขาด้วยนะ เขามีอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิต The Emperor ค่ะ เขาก็หนึ่งในตองอูนะ Judgment นะ เขาบอกว่ารักมากแค่ไหนแต่ก็ปลดปล่อยไปได้ค่ะ เขาทำใจกับความรักถามว่าเขาจะ take action ไหมไม่ เขาปลดปล่อยมากกว่า เขาพยายามจะปลดปล่อย เขาพยายามจะควบคุมตัวเอง เขาพยายามจะ move on ออกไปจากความเจ็บปวดนี้ ถึงแม้มันจะยากเย็นแสนเข็ญ ถึงแม้การ move on ที่มันยังไม่ได้ผลนัก แต่เขาก็พยายามจะ move on ไปในทิศทางที่ดีนะคะ เขาไม่อยากยืนอยู่ตรงนี้ The Tower เขาพยายามจะไปให้ได้ เขาพยายามจะไปเริ่มต้นใหม่กับชีวิต เขาคิดว่าสิ่งที่เขาวาดหวังไว้กับคุณน่ะ เขาวาดหวังไว้กับคุณ เป็นวิมานไว้สวยหรูมาก แต่ว่าสิ่งที่คุณสิ่งที่มันพังลงไปอ่ะ มันเป็นเพราะคุณล้วนๆ มันไม่ได้เกิดมาจากเขา มันเป็นเพราะคุณ สิ่งที่คุณทำมันนำมาซึ่งสิ่งที่เขาก็ทำ เขาทำแบบนี้เพราะคุณค่ะ โอเคไหมอ่ะ ความในใจที่เขาอยากบอก สิ่งที่เขาไม่เคยพูด สิ่งที่เขาอยากบอก ความในใจที่เขาบอกคุณได้ เขาอยากบอกอะไรกับคุณคะ Five of Pentacles ทะเลาะกันเหรอคะ ทำกันเจ็บเหรอคะ แยกกันแล้วเหรอคะ Seven of Wands ความรักที่มีกำแพง Nine of Wands ความรักที่ไม่ได้ศึกษานิสัยใจคอกันได้ถ่องแท้ มันไปเร็วเกินไป ข้ามขั้นตอนเกินไป สี่ถ้วย เขามีความคิดว่าสิ่งที่เขาคิดกับคุณนั้นมันผิดค่ะ สิ่งที่เขาเลือกมันผิด ถ้าเขาเลือกคุณแล้ว แล้วเขาโฟกัสกับคุณ นั่นคือเขาคิดผิดหมดเลย เขาไม่ควรจะเลือกคุณ เก้าถ้วย ใช่ มองถึงความสัมพันธ์ที่ตัวเขาเองน่ะ คุณกับเขาเนี่ย เวลาตอนที่เจอกันเนี่ย มันอาจจะเป็นความผูกพันกัน หรือว่าเดินเรื่อง เดินเรื่องในความสัมพันธ์เร็ว กระโดดข้ามขั้น ไม่ได้ทันศึกษานิสัยใจคอกันให้ถ่องแท้เลย มันทำให้เขาเลือกคนผิด เพราะฉะนั้นเขากลับมาเลือกใหม่ค่ะ กลับมาเลือกตัวเอง กลับมารักตัวเอง มาอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง เพราะเขาคิดว่าเขามีค่ามากพอ ในสิ่งที่คุณกระทำมาทั้งหมดนั้น คุณทำให้เขาดูไร้ค่า ซึ่งค่าเขามีค่ะ เขากลับไปให้ค่ากับตัวเองค่ะ ขอไพ่แนะนำห้าใบ ให้สำหรับการขอไพ่ชุดนี้ดีกว่า ขอไพ่แนะนำ ขอไพ่แนะนำให้คุณห้าใบกับความรักความสัมพันธ์นี้ค่ะ อู้แม่จ๋า ปาฏิหาริย์ มองหาต้นตอของปัญหา กล้าที่จะไป จัดการกับอารมณ์ มุ่งเป้าหมาย ลดทิฐิอ่ะโอเคไพ่แนะนำสวยนะไพ่แนะนำบอกว่าอะไรถ้าคุณรอปาฏิหาริย์ก็รอไปเถอะ <laughs> บางครั้งปาฏิหาริย์ก็ไม่มีอยู่จริงเพราะว่าการที่เรารอปาฏิหาริย์แต่เรารอเรารอโชคชะตารอปาฏิหาริย์แล้วเราไม่ลงมือทำอย่างคนอยากจะรวยแต่คนนอนตายอยู่บนเตียงหรือนอนเป็นควายเผือกอยู่บนเตียงนั้นก็ไม่ได้อะไรเพราะฉะนั้นปาฏิหาริย์บางครั้งไม่มีอยู่จริงนะคะมองหาต้นตอของปัญหาก่อนปัญหาคือที่เขาเดินจากไปที่เขาไปนั้นน่ะเพราะคุณไหมถ้าเขาถ้าเขาถ้าเป็นเพราะคุณคุณลองจัดการกับ กับ กับสถานการณ์นี้คุณสามารถลดทิฐิ ตั้งเป้าหมายถ้าคุณอยากได้เขาก็เดินไปตามเป้าหมายที่คุณต้องการแต่ถ้าคุณเบี่ยงเบนประเด็นเบี่ยงเบนเป้าหมายแล้วคุณมีความทุกข์ก็ทุกข์อย่างนั้นเพราะคุณถ้าคุณคิดว่าคุณทำดีที่สุดแล้วแล้วกันเอางี้ถ้าคุณคิดว่าความสัมพันธ์นี้ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างจบต่างคนต่างไปใช้ชีวิตของตัวเองต่างคนต่างมีดีศักดิ์ศรีมีโก้มีความดีหล่อสวยรวยเลิศคุณก็อยู่ไปแบบนั้นเพราะฉะนั้นก็พุ่งเป้าหมายไปเดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้ให้ได้แค่นั้นเอง คุณรู้ว่าเป้าหมายคุณคืออะไร นะคะบางทีทิฐิคุณเยอะเกินไปหรือว่าคุณอีโก้สูงจัดเกินไปก็ไม่มีใครสามารถเอื้อมคุณถึงอะไรก็ตามบางครั้งการที่เรามีความรักเราต้องปรับตัวเข้าหากันไม่ว่าจะเอาแต่ตามอารมณ์ตามความรู้สึกนะคะคุณเป็นคนที่มีโปรไฟล์เลิศหรู ขนาดที่คนต้องมาสยบแทบเท้านั้นมันก็ยากนะ ไม่มีใครยอมสยบแทบเท้าใครแต่ถ้าเขาจะทำเขาจะทำเพื่อความรักและคุณล่ะรักเขาหรือยังคุณทำอะไรเพื่อเขาหรือยังคุณทำอะไรบ้างในความสัมพันธ์นี้ นั่นแหละคุณต้องตองดูนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ